สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ก็จะ วางเรื่องของการบ้านการเมืองเอาไว้ก่อนนะครับ ความจริงเรื่องการบ้านการเมืองในระยะนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่กกต.มีมติรับรองสวสองร้อยท่านไปแล้วนะครับก็คงต้องตามดูว่าจะมี after shock อะไรตามมาอีกหรือไม่ หรือคดีที่รอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญนะเช่นคดีของท่านนายกเศรษฐาทวีสินคดีของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือคดีการรับรองนะครับนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะครับว่ากกต.จะรับรองหรือไม่อย่างไรนะครับคดีรุกป่าเข้าไปยึดพื้นที่ทำกินที่ทับลานนะครับหรือคดีเรื่องการเดินหน้าของโครงการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Wallet หรือ Land Bridge นะหรือเรื่องของทรัพย์อิงสิทธิ์หรือการให้คนต่างชาติเข้ามา เช่าหรือเป็นเจ้าของคอนโดได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแล้วก็ สมควรที่เราประชาชนชาวไทยจะต้องติดตามครับว่ามันจะมีผลของการดำเนินการอย่างไรครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวพันกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับก็วางไว้ก่อนชั่วคราวครับไม่นานครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจผมก็จะนำขึ้นมาพูดคุยกันครับ การพูดคุยในวันนี้ผมก็จะ แวบเข้ามาเรื่องของพระครับก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งมีเรื่องราวมากมายที่ เราท่านทั้งหลายยังไม่รู้ครับนะผมเองนั้นก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเรียนรู้ไปแล้วก็ สอบถามค้นคว้านะจากผู้ที่รู้นะครับครูรักพักจำบ้างอะไรบ้างก็ศึกษากันไปนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะมาศึกษาถึงเรื่องของวิธีการวิธีการ นะเรียนรู้นะเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับว่า มันมีวิธีการเรียนรู้อย่างไรบ้างหรือจะทำยังไงจึงจะให้ คนที่เขาสนใจที่จะศึกษาเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังนั้นสามารถเข้าถึงวิธีการหรือกระบวนการในการศึกษาเรียนรู้ได้เพิ่มมากขึ้นครับ ครับในโลกปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการศึกษาพระสมเด็จเป็นจำนวนมาก ผมอาจจะแบ่งนะครับความจริงแบ่งยังไงก็ได้แล้วในมุมมองผมนั้นผมมองว่า คนที่เขาสนใจศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จเนี่ยนะครับมันอาจจะแบ่งได้เป็นสักประมาณ สามสี่ กลุ่มนะครับกลุ่มแรกซึ่งมีมาแต่ก่อนใครเขาเลยนั้น คนส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่ากลุ่มของเซียนห้างนะครับเซียนห้างนี่ก็น่าจะเข้าใจกันได้นะครับเพราะผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับกลุ่มที่สองนะครับซึ่งก็เกิดมาตามมาในในภาย ต่อๆกันมานะก็คือกลุ่มที่ศึกษาพระสมเด็จโดย ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จนะโดยเรียกกันว่ากลุ่มอนุรักษ์นะครับและกลุ่มที่สี่ก็เป็นวิธีการที่อาจจะ พิสูจน์ยากครับเรียกว่าโดยการใช้พลังนะใช้พลังในการจับว่าพระสมเด็จนั้นมีพลังบ้างหรือไม่ครับซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับนะก็ผมเชื่อนะครับว่าผู้รู้ในแต่ละกลุ่มนั้นก็มีวิธีการที่จะ เรียนรู้เรื่องราวของพระสมเด็จนะฮะใน กลุ่มพระสมเด็จที่ ตนสนใจศึกษาอยู่ครับเช่นกลุ่มของเซียนห้างอย่างเงี้ยนะครับนะก็ศึกษาสนใจเฉพาะ พระสมเด็จในกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ ท่านอาจจะดูให้ความสำคัญกับพิมพ์ทรงเป็นอันดับแรกครับก็ได้ นะเพราะว่าตรรกะของท่านนั้นบอกว่าถ้าพิมพ์ทรงใช่อย่างอื่นจะตามมา หมายว่าดูพิมพ์ทรงก่อนถ้าพิมพ์ทรงใช่ก็จะไปดูเนื้อไปดูมวลสารหรืออื่นๆในในลำดับถัดไปแต่ถ้าพิมพ์ทรงไม่ใช่ ท่านก็จะวางพระสมเด็จองค์นั้นลง นะครับถ้าจะรักษาน้ำใจกันนิดนึงผมว่าต้องพูดให้ชัดนะครับว่าพระองค์นั้นน่ะไม่ใช่พระสมเด็จที่ ท่านสนใจ จะเช่าหาหรืออะไรก็ตามแต่แต่ท่านไม่สามารถที่จะไป บอกเขาว่าพระสมเด็จองค์นั้นน่ะนะครับไม่ใช่พระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ อันนี้ต้องต้องต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับนะไม่สนใจกับไม่ใช่นี่มันต่างกันราวกับหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวนะครับครับส่วนในกลุ่มของเอ่อผู้ที่สนใจที่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เช่นใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีราคาสูงนะครับซึ่งที่ผมได้ติดตามอยู่ก็มีการใช้เครื่องเซมซึ่งเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีราคาแพงแต่ก็สามารถเข้าถึงรายละเอียดของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น เนื้อของพระก็ดีนะครับมวลสารต่างๆที่อยู่ภายในองค์พระก็ดีก็สามารถจะใช้เครื่องเซมเนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบดูได้นะครับก็จะส่งผลให้คนที่ใช้วิธีการอย่างนี้สามารถที่จะวิเคราะห์ได้หรือบอกได้ในมุมมองของเขาว่าพระสมเด็จองค์นั้นเป็นพระสมเด็จที่แท้ทันยุคของท่านเจ้าประคุณหรือไม่แต่นะครับกระบวนวิธีการอย่างนี้เนื่องจากเครื่องที่เครื่องเซมนั้นมีราคาสูงมากเป็นสิบล้านหรือก็ตามตรงนี้นะครับแล้วก็การที่จะเอาพระสมเด็จองค์หนึ่งไปตรวจโดยใช้เครื่องเซมนั้นราคาที่ที่ที่เงินที่ใช้ก็ใช้เป็นจำนวนมากผมไม่ทราบว่าอาจจะใช้ครั้งละหมื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์ กลุ่มนี้นะครับก็จะมีเอ่อเรื่องราวของการศึกษาค้นคว้าละเอียดพอสมควรนะครับ มีการศึกษาค้นคว้าเรื่องพุทธศิลป์นะของพระสมเด็จว่ามีพุทธศิลป์เป็นอย่างไรบ้างสมัยรัตนโกสินทร์นะครับพุทธศิลป์รัตนโกสินทร์อู่ทอง สุโขทัย สุโขทัยเชียงแสง สุโขทัยพิษณุโลก หรือสุโขทัยกำแพงเพชรนะอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ยังดูประเภทของเนื้อของพระเป็นหลักมีเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน กระบวนการก็มีหลายขั้นตอนนะครับ อันนี้คือกลุ่มอนุรักษ์นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเรียกว่าใช้พุทธคุณนะครับ พุทธคุณก็คืออาจจะมีความสามารถพิเศษซึ่ง มันอาจจะพิสูจน์ได้ยากนะแต่กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะ บอกได้ในมุมมองของเขาว่าพระสมเด็จองค์ที่เขาจับอยู่ถืออยู่ในมือนั้นเป็นพระสมเด็จแท้มีพุทธคุณหรือไม่ครับครับวิธีการศึกษาอาจจะมีวิธีการอื่นๆอีกมากมายก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมเห็นใน YouTube หรือในโซเชียลนั้นก็จะมี สามสี่ วิธีการที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเมื่อครู่นี้นะครับทีนี้ ในมุมมองของผมเนี่ยนะครับผมให้ความนับถือนะครับ ทุกกลุ่มแหละครับเพราะผมถือว่าแต่ละกลุ่มนั้นนะครับก็จะมีผู้รู้นะฮะที่เป็นลักษณะเฉพาะของตนเอง นะครับนะก็ก็ต้องยอมรับกันนะครับนะแต่ว่าต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่าพระสมเด็จที่แต่ละกลุ่มศึกษาเรียนรู้นั้นนะผมเคยพูดไปแล้วในคลิปหนึ่งว่าในทางคณิตศาสตร์นั้นนะมันเป็นสับเซตของพระสมเด็จวัดระฆังทั้งหมด นั่นหมายความว่าพระสมเด็จวัดระฆังนั้นท่านเจ้าประคุณท่านสร้างด้วยตัวท่านเองหรือท่านมีส่วนร่วมในการสร้างนั้นนะครับอย่างน้อยตามประวัติที่มีการ บันทึกกันไว้นั้นก็น่าจะมีจำนวนไม่น้อยกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ดังนั้นพระสมเด็จที่แต่ละกลุ่มศึกษานั้นผมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับหรือภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าเป็นสับเซตของพระสมเด็จวัดระฆังทั้งหมดซึ่งเป็น universal set นะครับ อันนี้ต้องยอมรับอย่างนี้นะครับนะครับแล้วก็วิธีการเข้าถึงเนี่ยนะครับผมมองดูแล้วบาง การศึกษานั้นบางทีก็ต้องใช้ปัจจัย จำนวนพอสมควร นะปัจจัยที่จะใช้เครื่องเซมปัจจัยที่จะนำเครื่องไปตรวจนะทางอนุรักษ์หรือในสายเซียนเนี่ยครับนะไม่มีวิธีการนอกจากว่าความชำนาญอยู่ในหัวของเขาความชำนาญนั้นอยู่ในภาพจำของเขาครับเขาเท่านั้นที่จะบอกว่าพระสมเด็จองค์นั้นนะครับในมุมมองของเขาเองนั้นเป็นพระสมเด็จที่เขาเรียกว่าทันแท้ท่านเจ้าประคุณหรือไม่ ครับอันนี้ก็เป็น วิธีการศึกษานะครับทีนี้ทำยังไงล่ะครับนะคนทั่วๆไปนั้นอาจจะไม่พร้อมที่จะ ทำการศึกษาโดยกระบวนการบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องใช้ปัจจัยหรือใช้สตุ้งสตางค์มาก ทำยังไงครับเราจึงจะให้การศึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังนั้นเป็นลักษณะของการศึกษาที่เป็นเบสิกเป็นพื้นฐานทั่วๆไปผมหมายความว่าไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีราคาสูงความจริงมีดีนะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยเพราะมันก็ทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นแต่อันนี้ผมว่าถ้าเกิดเราจะทำยังไงจึงจะให้คนทั่วๆไปนะชาวบ้านร้านตลาดนะหรือคนที่เขาสนใจที่ทุนรอนไม่เยอะแต่สามารถจะเข้าใจศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังได้โดยใช้เครื่องมือธรรมดาธรรมดาอย่างที่เห็นในภาพในขณะนี้นะครับ อย่างผมนั้นผมไม่มีเครื่องมือที่มีเช่นเช่นกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยผมไม่มีนะครับไม่ได้ซื้อหาไว้นะหรือไม่ไม่ได้นำเอาพระที่ผมมีอยู่นี่นะครับไปเข้าเครื่องตรวจเพราะว่าก็มันก็ใช้เงินใช้ทองเยอะนะครับนะหรือไม่ว่าจะเป็นตรวจดวงทางวิทยาศาสตร์หรือ ตรวจตามกระบวนการของกลุ่มอนุรักษ์ก็ตามแล้วก็ไม่เคยเอาพระไปให้เซียนที่อยู่ในสายห้างอาจจะดูแล้วพิมพ์ทรงไม่ใช่พิมพ์ทรงที่เขาสนใจเราก็เลยไม่ได้นำไปให้เขาตรวจดูครับแล้วก็การศึกษาเรื่องพระสมเด็จของผมนั้นเป็นการศึกษาเรียนรู้เพื่อพุทธเป็นพุทธบูชามากกว่าที่จะออกไปในเชิงของ เชิงพาณิชย์อะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับครับทำยังไงครับคำถามกลับมา เราจึงจะให้คนทั่วๆไปนั้นใช้เครื่องมือธรรมดาครับ ใช้แว่นแว่นแว่นขยายธรรมดาแว่นส่องพระนะกล้องส่องพระธรรมดาที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับผมมีเนี่ยนะครับตัวที่เป็นแว่นสองเลนเนี่ยนะครับนะฮะ มีกำลังขยายสามสิบเท่ากับหกสิบเท่านะฮะซื้อจาก Lazada มาก็ร้อยกว่าบาทนะครับมีแบตเตอรี่มีไฟในตัวนะไอตัวทางขวามือที่เห็นเป็นแว่นขยายนั่นไม่มีขายในท้องตลาดครับเพราะว่าไม่มีแว่นที่มีลักษณะแบบนี้แต่ว่าผมไปแยกชิ้นส่วนของเอ่อกล้องส่องนกมากล้องส่องนกมีแว่นเป็นคล้ายๆเป็นแว่นส่องนกนะครับกล้องส่องนกนะครับก็ถอดออกมาแล้วก็เอาตัวเลนส์ออกมาใช้ในการส่องพระนะครับหรือโทรศัพท์มือถือนี่ก็มีประโยชน์นะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับสามารถจะถ่ายภาพได้ซูมดูเนื้อของพระได้ระดับหนึ่งประมาณสิบเท่าถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจส่วนทางซ้ายมือสุดนั้นก็คือเป็นคล้ายๆเป็นแว่นขยายธรรมดาใช้อ่านหนังสือก็ได้ครับผมซื้อมาเพื่ออ่านหนังสือนะครับนะแต่ว่าก็เอามาประยุกต์ใช้ในการส่องพระได้ นะหรือจะมีเครื่องมืออื่นๆนะครับที่เป็นเรื่องเครื่องมือธรรมดาธรรมดาเป็นเบสิก นะที่ไม่ไม่ได้มีราคาค่างวดสูงจนเกินไปนักรวมทั้ง iPad ที่ผมใช้อยู่นี่ผมก็ซื้อมาเพื่อการศึกษาค้นคว้านะครับแต่ว่าพอเราสนใจศึกษาเรื่องราวของพระเราก็เอามาประยุกต์มา apply ใช้เพราะมันมีกล้องนะครับที่มี การขยายภาพได้นี่ผมขยายให้ดูอย่างนี้นะครับนะ ซูมเข้ามาให้ใหญ่ขึ้นได้ แต่ก็ใหญ่ได้ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ ใหญ่ได้เต็มที่ก็แค่นี้ครับ เต็มที่ละ ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ นะซึ่งก็เป็นประโยชน์ครับ กับการที่จะส่องดูเนื้อหาของพระว่าเออพระองค์ที่เราสนใจศึกษานั้นเนี่ยนะ อย่างเช่นพระองค์เนี้ยนะครับนะ เนื้อหาเป็นแบบไหนนะฮะนี่ใหญ่กันไปนะครับ ก็ซูมลงมานิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าต้องการดูความชัดเจนดูเนื้อของพระว่าเนื้อเป็นแบบไหนนะเนื้อหนึกหรือเปล่าเป็นหนึกแบบไหนหนึกแกร่งมี มวลสารอยู่ที่ผิวขนาดไหนก็ดูได้ที่ผิวหรือวันหน้าของพระเท่านั้นนะครับ ลึกๆลงไปก็ดูไม่ได้อย่างพระองค์นี้ผมเคยอัพโหลดเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นรอยจับนะเป็นรอยนิ้วมือสองรอย ซึ่งเดี๋ยวผมมีเวลาว่างจะนำมาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพระองค์นี้ครับ ก็เอามาประกอบเฉยๆนะครับ ด้านหน้านี้ถ้าเอียงให้ดีๆ พระองค์นี้ก็จะเห็นเม็ดทองเม็ดใหญ่พอสมควรนะครับ อยู่ที่ด้านขวามือองค์พระตรงบริเวณหัวไหล่นะครับถ้ามองตรงๆเนี่ยจะไม่เห็นเห็นเป็นสีดำๆแต่ผมต้องเอียงพระให้ดีเพื่อให้องค์พระนั้นรับกับแสงไฟ จึงจะสามารถเห็นเป็นสีทองแวววาวได้ครับ อันนี้ก็ก็ก็คงไม่แล้วนะครับครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงครับเราจึงจะให้ คนทั่วๆไปนั้นสามารถ ศึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายสูงจนเกินไปนัก ให้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองครับนะพึ่งพาตนเองนะครับ แทนที่จะพึ่งพาคนอื่นครับ ซึ่งบางทีก็เข้าถึงเขายากนะครับ หรือถ้าจะเข้าถึงเขาได้ ก็ต้องมีราคาค่าใช้จ่ายมีค่างวดอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับ วิธีการเรียนรู้นั้นมันทำได้หลายวิธีนะครับ ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือราคาแพงก็ไม่ยากครับ แต่ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีก็ต้องใช้ตัวเราเอง ใช้เครื่องมือพื้นฐานครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้ เออนี่เป็นประสบการณ์ตรงของผมเนี่ยผมเองนั้นเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการที่จะ คัดนะครับเด็กนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อส่งให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการในสาขาคณิตศาสตร์ กระบวนการในการในการคัดเด็กนั้นทำยังไงครับนะมันก็สร้างเครื่องมือขึ้นมาครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่จะ คัดแยกนะฮะเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ออกมาจากเด็กทั่วๆไป แบบทดสอบมาเป็นแบบทดสอบนะครับ ซึ่งได้มีการวัดและประเมินผลแล้วว่ามีความเที่ยงตรงที่จะคัดแยกเด็กได้ครับ จากนั้นก็นำแบบทดสอบนี้ส่งไปยังโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้ใช้ในเพื่อทดสอบเด็กครับ เด็กคนไหนสนใจก็เข้ามาวัดความรู้ นะเมื่อวัดแล้วเด็กคนไหนได้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ก็นะครับนำเข้ามาเข้าค่ายเข้าแคมป์ นะเด็กที่เข้ารับการทดสอบนั้นก็บอกมีตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงมัธยมปลายครับ นะค่ากันไปนะครับไม่แยกออกเป็นม หนึ่ง ม สอง ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า หก อะไรทำนองนี้นะครับ เมื่อได้นักเรียนมาแล้วเนี่ยนะครับก็เอามาเข้าแคมป์ครับ เอามาเข้าแคมป์แล้วก็ถือว่าเด็กเหล่านี้นะมีคุณสมบัตินะที่จะเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ครับเราก็จัดบรรดาผู้เชี่ยวชาญทางสาขานี้ออกไปให้ความรู้นะออกไปนู่นนี่ต่างๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องมีแน่ๆก็คือมีการ ทดสอบครับ ตัวอย่างของการทดสอบเช่น ให้โจทย์ไปทำให้โจทย์ไปโจทย์เหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม ที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเนี่ยนะครับจนถึงมัธยมปลายให้โจทย์เดียวกันนะครับไม่ได้โจทย์คนละอย่างกันแล้วก็ให้เขาทำครับ ความจริงที่สามารถรับรู้ได้ก็คือ ถ้าเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์จริงๆถ้าเป็นเด็กม หนึ่ง หรือม สอง ที่เป็นมัธยมศึกษาตอนต้นนะตอนต้นนี้นะครับเขาก็จะทำเขาทำได้นะครับ นะโดยใช้ความรู้นะระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่เขามีอยู่ครับแต่วิธีการทำของเขาการคิดของเขานั้นนะมันก็ใช้เวลาในการทำแล้วก็ใช้องค์ความรู้ที่เขามีอยู่ในระดับชั้นม หนึ่งเลยนะครับคือเขาทำยาวอ่ะนะครับทำยาวแล้วได้คำตอบ ในขณะที่โจทย์ข้อเดียวกันนั้นถ้าเป็นเด็กมัธยมปลายแน่นอนครับเด็กมัธยมปลายนั้นก็ต้องมีทฤษฎีมีความรู้มากกว่าเด็กม หนึ่ง อยู่แล้วถ้าเป็นเด็กมปลายนั้นเขาก็จะคิดด้วยวิธีการอีกอย่างหนึ่งครับคือเขาจะเอาทฤษฎีที่เขารู้จากการเรียนรู้นั้นเอามาใช้ซึ่งการใช้ทฤษฎีนั้นก็ทำให้การทำโจทย์ข้อหนึ่งนั้นมันใช้เวลาน้อยลงและทำได้สั้นลงเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างของคนที่มีความสามารถพิเศษนะครับซึ่งมันก็สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าวิธีการหรือกระบวนการนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน เฉกเช่นเดียวกันนะครับการศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังนั้นถ้าเราไม่สามารถเข้าถึง เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือหรือผู้รู้ที่เขาเป็นเซียนจริงๆเพราะมันมีค่าใช้จ่ายมีราคาค่างวดนะแต่ถ้าเรามีองค์ความรู้พื้นฐานนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไปนะอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันก็สามารถศึกษาได้ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ทำให้ เขาสามารถที่จะพอแยกแยะได้ว่าพระสมเด็จที่เขามีอยู่นั้นนะครับมีความน่าจะเป็นมีแนวโน้มที่จะเป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านเจ้าประคุณหรือไม่ นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมคิดว่า บรรดาเซียนผู้รู้ทั้งหลาย นะครับนะผมอยากให้ท่านได้ เรียกว่าแบ่งปันองค์ความรู้ของท่านนะครับ ถ้าเป็นเซียนสายห้างท่านใช้กล้องอยู่แล้วครับกล้องส่องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เซียนสายห้างก็มีจำนวนไม่น้อยที่หันมาใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเพราะเห็นว่ามันมีประโยชน์และมันก็สามารถที่จะช่วยให้เกิดความชัดเจนในการดูพระ แต่ว่าท่านมีความรู้อยู่แล้วครับโดยใช้กล้อง นะเซียนเซียนในสายที่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จริงๆนั้นนะก็ถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีราคาสูงผมก็เชื่อว่าท่านก็มีความรู้อยู่ นะว่าถ้าจะดูพระสมเด็จโดยใช้กล้องส่องพระธรรมดากำลังขยายสิบเท่าสามสิบเท่าหรือหกสิบเท่าเนี่ยนะครับจะดูตรงไหน นะหรือสายอนุรักษ์ก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนสายพุทธคุณนั้นเราก็คง ลำบากครับเพราะว่ามันอธิบายกันไม่ได้เพราะทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีความรู้ความสามารถทางพุทธคุณเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบรรดาท่านผู้รู้เหล่านี้เนี่ยนะครับนะที่อยู่ในสายต่างๆนั้นท่านพอจะให้คำแนะนำหรือให้ความรู้ของท่านที่มีอยู่นั้นเป็นวิทยาทานกับคนที่เขาสนใจแต่มีทุนรอนน้อยได้หรือไม่ครับนะว่าถ้าท่านถ้าไปเจอพระสมเด็จองค์นึงเนี่ยนะครับนะนะ เขาจะรู้ได้ยังไงครับโดยใช้เครื่องมือธรรมดาธรรมดานี่นะครับว่าพระสมเด็จองค์นั้นเป็นพระสมเด็จที่น่ามีความน่าจะเป็นที่จะเป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านเจ้าประคุณสมเด็จครับจะดูยังไงดูพิมพ์ทรงนั้นนะก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นพระสายห้างสายเซียนห้างก็ดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับก็สอนกันไปแต่ถ้าดูพิมพ์ทรงแล้วดูเนื้ออย่างอื่นเป็นยังไงครับนะเนื้ออย่างนี้ดูยังไงนะดูยังไงจึงจะเรียกว่าเนื้อหนึกแกร่งดูยังไงจึงจะเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มนะครับนะเอ่อเป็นพุทธศิลป์ในแบบไหนสุโขทัยนะครับหรือเอ่อเชียงแสนหรือรัตนโกสินทร์หรืออู่ทองนะครับขอบข้างจะเป็นยังไงนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็ถ้าเขามีความรู้เขาก็สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับคงไม่ถูกหลอกง่ายๆจากคนที่มีเจตนาไม่ดีอย่างนี้ก็น่าจะเป็นกุศลสำหรับ การศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับครับเรื่องนี้ก็คงต้องฝากเอาไว้เพราะว่าผมก็ยังเชื่อว่าบรรดาท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้นนะครับหลายท่านก็มีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะให้ความรู้กับคนอื่นๆแต่ว่าบางท่านนั้นก็อาจจะมีเจตนาที่จะเก็บงำความรู้นั้นไว้เพราะว่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เก็บไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ ท่านเหล่านั้นมีความสำคัญ นะฮะหรือไม่อย่างไรครับหมายความว่าถ้าอยากจะรู้ว่า แท้ทันยุคหรือไม่ก็ต้องท่านเท่านั้นคนอื่นนั้นไม่สามารถที่จะชี้ได้เช่นนั้นหรืออย่างไรผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นแนวทางของแต่ละคนซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับครับก็คงต้องฝากเรื่องนี้เอาไว้ว่าถ้ามันมีวิธีการศึกษานะโดยที่ ใช้เครื่องมือที่เป็นเบสิกธรรมดาทั่วๆไปได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์นะต่อการที่จะ เผยแผ่นะครับเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังออกไปให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไปครับนะไม่มีใครท้อถอยไม่มีใครท้อแท้หยิบพระองค์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอมีความรู้มีกล้อง สิบเอ็กซ์ ตัวหนึ่งก็ส่องดูซ้ายดูขวาดูละเอียดว่ามีเม็ดทองอยู่หรือไม่นะมีมวลสารอยู่ที่ ผิววรรณะด้านด้านบนหรือไม่ขอบข้างเป็นแบบอย่างไหนอย่างไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับครับเรื่องนี้ผมแค่แบ่งปันความรู้มุมมองและแนวคิดของผมนะครับผมเองนั้นยังไม่อยู่ในสถานะที่จะ เป็น ครูบาอาจารย์ในเรื่องของพระสมเด็จได้ครับก็ยังคงทำตัวเป็น ผู้รู้ยังทำตัวเป็นคนที่ต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่อย่างต่อเนื่องแต่ก็พอมีองค์ความรู้อยู่ในระดับหนึ่งครับแล้วก็ใช้เครื่องมือเท่าที่ผมมีอยู่นั้นทำการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอย่างเช่นพระองค์นี้นะครับ นะฮะ โพสต์ที่ผมโพสต์ไปนั้นผมเรียกกันว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ธุดงค์ นะขอบบนฟันหนูครับนะพุทธศิลป์อู่ทอง แล้วก็มีคำอธิบายในคลิปของผมครับนะอธิบายว่าทำไมผมเรียกชื่อท่านอย่างนั้นนะทำไมที่เรียกว่าชื่อว่าพระธุดงค์นะครับอันนี้ก็เอาไว้นะท่านใดสนใจอยากจะรู้ว่าผมมีเหตุผลอะไรก็คงต้องเข้าไปดูในช่องของผมแล้วก็ไปดูในโพสต์ที่ผมโพสต์ไปเกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับครับครับเรื่องสำหรับคลิปนี้ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมคลิปนี้มีความเห็นแตกต่างเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกความเห็นทุกคอมเมนต์ผมตอบหมดนะครับก็พูดคุยกันครับแลกเปลี่ยนความเห็นความรู้ซึ่งกันและกันครับวันนี้คลิปนี้ใช้เวลา ยี่สิบสาม นาทีเกือบจะ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วครับซึ่งเป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่ผม ทำ YouTube มาเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าจะมีคนมาดูหรือไม่ก็ไม่เป็นไรครับแลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันนะครับคลิปนี้ขอยุติและเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับขอบคุณและสวัสดีครับ